ก็ รวมถึงนักแสดงทุกท่านครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างที่บอกครับได้รับการคัดเลือกไปเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่โตเกียวนะถือว่าเป็นหนังไทยเรื่องเดียวเลยที่ได้ไปในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติระดับเอเชียนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับแสดงความยินดีกับพี่รักด้วยก็ต้องถามพี่รักก่อนเลยครับว่าเรากำกับภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของค่ายแบรนด์พิงค์ซีนีมาด้วยและได้รับการคัดเลือกเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นแหละครับว่าเขาเลือกหนังเราแล้วก็เพราะจริงๆเราส่งมาตั้งแต่ตอนต้นปีประมาณสามเทศกาลแล้วก็เทศกาลนี้น่าจะเป็นสุดท้าย
ครับ แต่เป็นเทศกาลที่ใหญ่ที่สุด
ก็ก็เป็นเทศกาลที่ใหญ่เทศกาลหนึ่งนะของเอเชียแล้วก็รู้สึกว่าถ้าถ้าเรื่องนี้เกิดเราส่งเราไม่ได้ก็แปลว่าอาจจะยากเหมือนกันเพราะว่าเทศกาลส่วนใหญ่ได้เป็นแบบ
ครับ
world premiere
ครับ
ครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เราถูกคัดเลือกเข้าไปแล้วเขาก็
อืม ครับ
คนญี่ปุ่นเนาะเขามีลำดับขั้นตอนแล้วก็การวางแผนการจัด festival ที่แบบดีมากๆเป๊ะมากใช่
เป๊ะ เป๊ะมาก
ก็รู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากทั้งตัวเองแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคน
ครับ เออนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องเดียวจริงๆครับพี่ๆครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกทีนี้พอไปเปิดตัวที่นั่นและได้รับการคัดเลือกอีกด้วย feedback จากคนที่ไปในงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง <laughs> เพราะว่าก็มีรอบ คิว แอนด์ เอ อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคำถามที่เขาถามเราก็เป็นคำถามที่เขา
ครับ
ชื่นชมเนาะนะครับแล้วก็คนญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นคนดูหนังเชิงลึกเหมือนกัน
อืม เออ
บางคำถามก็เป็นคำถามที่แบบเรียกว่าเป็นเป็น insight ของการทำภาพยนตร์นะครับของ
ครับ
production ก็แปลว่าเขาค่อนข้าง ค่อนข้างเอ่อ in depth นะครับกับหนังเรามากๆเลย
เออ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นหนังไทยที่ตีแผ่สังคมไทยในมุมด้านนี้ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวของความรักแต่ก็เป็น feel mass นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าวิถีชีวิตที่เราไม่หลอกตัวเองมันเกิดขึ้นจริงเอาแหละเดี๋ยวเรามาคุยกับนักแสดงบ้างดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทุกท่านครับแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รับบทเป็นใครเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ธิตินะครับ รับบทเป็นเต๋อในเรื่อง RedLife ครับ
ค่ะซิดนีย์สุพิชาสังขจินดานะคะรับบทเป็นส้มค่ะ
ค่ะจอมแจมการพิชาพงษ์พานิชค่ะรับบทเป็นไมค์ค่ะ
ครับ
บิ๊กดีเจอราร์ดครับ รับบทเป็นเคียนครับ
ครับพี่เคียนครับ
ค่ะฝ้ายสุนิตาค่ะรับบทเป็นพีช
ครับนี่คือนักแสดงบางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีอย่างแบงค์นี่ก็ถือว่าเล่นภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้วมีผลงานภาพยนตร์มาสามเรื่อง เรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นไหมครับหรือว่าง่ายๆสบายๆตามสไตล์ของคุณแบงค์ธิติครับ
ไม่เคยง่ายเลยนะครับการผมว่าการแสดงสำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ยากมากโดยเฉพาะต้องมารับบทเป็นเต๋อในภาพยนตร์เรื่อง RedLife เพราะว่า
ฮะ
มันมีความซับซ้อนของตัวละครอยู่เยอะมาก
ครับ
เหมือนกันในใน character ของตัวเต๋อตัว ในเรื่องนี้ครับ
เออ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เราค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับ ภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างเยอะมากทั้งแบบว่าจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยเพราะผมก็ลดน้ำหนัก
อืม สิบโล
ใช่ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆการลดน้ำหนักสิบโลแล้วต้องตัด skinhead ด้วย
ใช่ครับ
เออเออแล้วเรื่องนี้ต้องบอกว่า character หรือว่าบทบาทของแบงค์ธิติมันค่อนข้างไกลตัวคุณนะ หรือใกล้
ไกลครับ
ไกลนะไกลไกลเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเข้าถึง
ไกลไกลไกล
character ยาก
ใช่ครับต้องมีการแบบทำ research แล้วก็เหมือนทำการบ้านมากขึ้นกว่าปกติเพราะว่าเรา
อืม
อาจจะไม่คุ้นชินกับสังคมในตัวเรื่องแล้วก็ตัว
ครับ
character ของเต๋อเองด้วยฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการแบบว่าไปลงพื้นที่จริงมีการเวิร์กช็อปแล้วก็มีการ
เออ
ไปเอ่อลองใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่จริง
โอ้
ตอนถ่าย
ฮะโหต้องบอกเลยผู้กำกับนี่สุดจริงครับใช้สถานที่จริงในการถ่ายทำเพื่อให้ได้ถึงความรู้สึกของตัวละครนะแต่ตอนคุณเดินที่ญี่ปุ่นคุณเท่มากครับ ครับผมครับผมซิดนีย์ครับ นี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของคุณเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าเรื่องแรกบทก็หนักเลยนะครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะกับภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยต้องขอบคุณพี่รักพี่รักที่ให้โอกาสติดได้มาเล่นแล้วก็เชื่อว่าติดจะทำได้เพราะว่าบทก็ค่อนข้างยากแล้วก็ไกลตัว
ครับทำการบ้านเยอะไหมฮะ
เยอะค่ะก็เหมือนกับพี่แบงค์เลยค่ะที่ลงพื้นที่แล้วเราก็ทำการเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆก่อนที่จะเตรียมตัวไปถ่ายจริงใช่
อืม ครับ ซีนแรกที่ถ่ายทำของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ซีนแรกจริงๆเราได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อปที่จริงแล้วด้วยแล้วเราก็เหมือนกลับไปทำ routine เดิมๆเหมือนตอนที่เราเวิร์กช็อปเลยค่ะก็
เออ
ก็เหมือนแบบว่าเราทำความคุ้นชินกับตรงนั้นไว้แล้วก็เลยซีนแรกก็เลยไม่ได้ยากมากใช่
มันเลยง่ายขึ้นเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ได้ลงไปสัมผัสจริงๆมีการเวิร์กช็อปในฉากฉากนั้นจริงๆนะครับจ๋อมแจ๋มนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของจ๋อมแจ๋มเช่นกัน
ใช่ ใช่
ซีนแรกเราจำได้ไหมเหมือนซิดนีย์ไหมความยากง่ายหรือว่ามันทำไมหัวเราะอย่างนี้แล้วมองหน้าพี่รักพี่รักก็หัวเราะด้วย ทำไมครับมันยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อ ซีนแรก มันเป็นซีนที่ง่ายมากเลยค่ะแค่หันหน้ามายิ้มอะ
ครับผม
แต่หนูทำไม่ได้หนูแบบแบบจะเป็นลมแบบตื่นเต้นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่แบบเป็นครั้งแรกเป็นหนังยาวครั้งแรกแล้วเราก็คาดหวังกับตัวเองไว้สูงมาก
อ๋อ ครับ
แล้วรายล้อมไปด้วยทีมงานแล้วก็แบบจะเป็นลมแบบแค่นี้ก็ทำไม่
เออ มันมีความกดดัน
ใช่
เออเออนะฮะแล้ว character ของคุณกับภาพยนตร์เรื่องแรกบอกเลยว่า ไม่ธรรมดาเพราะว่าบทบาทที่คุณได้รับเป็น sex worker ซึ่งแน่นอนแหละโอ้โหมันเป็นเรื่องแรกถือว่ามันเป็นอะไรที่หนักมากแอบได้ยินมาว่าตอนได้ถามก่อนว่าตอนรู้ว่าต้องรับบทบาทแบบนี้เป็น sex worker คุณรู้สึกยังไง
เอ่อ ตอนที่ได้รู้ว่าต้องได้รับอะค่ะหนูดีใจ
เออ ดีใจที่ได้เล่น
ใช่
แต่พอรู้ว่าต้องเล่นเป็น sex worker
ก็ดีใจ
ก็ยังดีใจอยู่
มันรู้สึกว่าเออเป็น challenge หนูมากๆในชีวิตนี้แบบแล้วเป็นหนังเรื่องแรกด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออสักครั้งหนึ่งหนูก็คงได้แสดงบทดีๆกับบทที่มันจริงแล้วก็คงจะมอบอะไรหลายๆอย่างให้กับคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย
ครับ เออ
happy มาก
ดีใจมากถึงขนาดไม่บอกคุณพ่อคุณแม่
บอกตอนได้แล้วค่ะ
<laughs> เออเออ
ไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนความคิดเรา
เออทีนี้เรารับเล่นแล้วนะฮะแล้วมันยากไหมครับ
ใช่ ยากค่ะยาก
ยากมาก
ยากที่ต้อง handle ตัวเองนั่นแหละแต่ว่า พี่รักกับคุณบิวก็
ครับ
ช่วยบ่มเพาะจนจบจนถึงทุกวันนี้
ครับนะฮะพี่รักครับ นี่ถือว่าเป็น หนังรักที่แบบ feel bad รักแบบโลกไม่สวย แต่มีนักแสดงหน้าใหม่ที่เล่นเรื่องแรกหลายคนเลยการกำกับมันยากง่ายยังไงบ้างครับ
ก็เรียกว่ายากเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนเราผมกับบิว
ฮะ
work กันค่อนข้างเยอะบิวเป็น acting coach ครับก็แบบมีการพูดคุยกันเยอะมากว่าเอ๊ะเราจะนำการแสดงแบบแบบอย่างที่เราอยากได้เนี่ยออกมายังไงคืออยากได้ความจริงที่ที่ทำให้เราเชื่อได้ว่าทุกคนเป็นตัวละครคนนั้นจริงๆในขณะเดียวกันก็ยังมีความแบบยังมียังมี
ครับ อืม
charm ของภาพยนตร์อยู่เป็นคนที่คนดูจะดูติดตามได้ตลอดสองชั่วโมงเลย
ครับ เออ ฮะ
ครับก็ก็มีการ work กันหลายอย่างตั้งแต่แบบทำความเข้าใจร่วมกันมีการสร้างโลกของ RedLife ใช่ไหมครับ
ฮะ
การลงพื้นที่ทำไฟล์ present ที่นำเสนองาน research มาให้ทุกคนได้เข้าใจอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ก็มีการทำความเข้าใจในเรื่องของบรรยากาศ
ฮะ
ของของสถานที่ถ่ายทำ
โอ้
ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดคือเราลงไปถ่ายพื้นที่จริงเพราะว่า
ครับ
เรารู้สึกว่าพื้นที่จริงมันก็จะมีกลิ่นมีเสียงมี
ใช่ใช่
มีความยากของการถ่ายทำความแคบของพื้นที่ซึ่งมันทำให้นักแสดงรู้สึกว่า
มันเรื่องจริงอะมันเรียว
เออมันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยมันก็มันก็กลายเป็นการที่มันซึมซับเข้าไปในบทบาทของเขาอะไรเงี้ย
เออ มันรับรู้ได้ถึงวิถีชีวิตความรู้สึกการเป็นอยู่ต่างๆนานาที่มันไม่ได้ถูกเซตขึ้น
ใช่ ใช่ใช่
มันก็จะเลียวแล้วอย่างแบงค์ทิตินี่เขาเป็นถือว่าเป็นรุ่นพี่เพราะว่ามีประสบการณ์เยอะเขามีส่วนช่วยในการเอ่อเข้ากับน้องใหม่ที่เป็นเรื่องแรกยังไงบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยนะเห็นแต่แกล้งกัน
หรอ เหรอฮะคุณแบงค์ทิติคุณไม่ช่วยอะไรเขาเลยครับคุณ support อะไรบ้างเพราะว่าคุณเนี่ยต้องเข้ากับจ๋อมแจ๋มเยอะมากแล้วคุณเล่นคู่กันผมเห็น teaser ออกมาเนี่ยปล่อย trailer ออกมาคือเฮ้ยมันต้องมันต้องเข้าถึงอะคุณ support อะไรน้องบ้างไหมเนี่ย
คือจริงๆแล้วแค่บอกให้น้องเขาใจเย็นน้องเขาก็สามารถเล่นได้แล้วคือจริงๆเนี่ยที่ไม่ได้
ครับ
support คือเพราะผมก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเหมือนกันก็เลยต้องแบบว่ามีสมาธิอยู่กับตัวเองด้วย
เออเออ ระหว่างที่คุณพูดนะครับคุณบิ๊กบีเจอราร์ดหัวเราะแล้วนะครับทำไมครับเหมือนจะมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
เปล่าครับผม
โอ้โหเรื่องนี้ support นะเออเออนะอ่ะ
แต่จริงๆความสามารถแบบเล่นได้ดีอยู่แล้วในในในภาพยนตร์เรื่องแรกของเขา
เออเออ ฮะ
เรื่องจริงแบงค์แบงค์ก็แบบช่วยเยอะมาก
ช่วยเยอะมาก
ในกองนี่แบบเป็นที่พึ่งพิงทางใจผู้กำกับนะเออจริงๆว่าเวลาแบงค์ไม่มาแบงค์ก็จะแบบเต็มที่
ครับ
พร้อมแล้วก็เรียกว่าไงทุ่มเทร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทุ่มเท เขาทำการบ้านมาตลอดใช่
ใช่
นะครับอ่ะด้านหลังบ้างน้องฝ้ายครับเออมาถึงน้องฝ้ายเลยดีกว่ารู้สึกยังไงกับ กับคำว่าหนัง แบบ feel bad ของเรื่อง RedLife คิดว่าคนดูจะได้มุมมองความรักอะไรที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับ
หนูว่าเรื่องเนี้ย แล้วแต่คนจะมองว่ามัน bad หรือเปล่า หนูคิดว่ามันเป็นความรักที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคนเราทุกคนหนูเชื่อว่าทุกคนมีประสบการณ์ที่แย่ๆและประสบการณ์ที่ดีที่เกิดจากความรัก เราเชื่อว่าหลายๆคนมีอะไรบางอย่างที่ relate ได้จากหนังเรื่องนี้
เออ
ใช่คิดว่ามันจะเป็นหนังที่ดีสำหรับทุกคน
ผมงงมากเลยคำถามนี้มันโคตรจริงจังเลยแต่ทำไมเขาไม่ถามแบงค์ทิติ ทำไม ไม่นี่คำถามแบบจริงจังมากนะ พี่แบงค์ครับในฐานะพระเอกครับและนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ฉีก character ตลอดที่คุณเคยรับมาเลยไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์หรือละครคุณคิดว่าหนังรัก feel bad เรื่องนี้มันเป็นความรักมุมมองที่แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงผมขอถามซ้ำผมอยากได้ยินจากปากคุณ
ฝ้ายเขาตอบไปดีแล้วนะครับ
เอ้ย ไม่คุณเป็นพระเอกคุณต้องมีมุมมอง
อ๋อ คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า ความรักแต่ละคนมันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละบุคคลเนาะแล้วผมคิดว่า
อืม
ความรักในในเรื่อง Red Life เนี่ยมันมีหลากหลายเฉดมากเพราะจากที่ทุกคนเห็นตัวละครแต่ละคนนะครับมันก็จะมีมุมมองความรักที่แตกต่างกันออกไป
เออ
ซึ่งผมรู้สึกว่า ความรักมันจะดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ คนคนนั้นว่าเขาคาดหวังกับความรักของตัวเองยังไง
ครับ อืม
ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเล่าให้ฟังครับหมายถึงว่าเราเราจะแบบถ่ายทอดความรักผ่านทางตัวละครทุกตัวว่าแต่ละคนมีมุมมองความรักยังไงอย่างเช่นแม่กับลูก
เออ ครับ
คู่รัก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่อง
มันไม่ได้แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักอย่างเดียวมันจะมีแบบ
ใช่
คู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส
ใช่
อ่ามันจะมีความรักระหว่างแม่และลูกนะครับมีความรักระหว่างเพื่อนมีไหม
ใช่ ก็ต้องรอดูครับ
เออ
คือจริงๆแล้วก็คือแบบบางทีเราอาจจะมัวแต่รักคนอื่นจนลืมรักตัวเองได้ในเรื่องอืม
โอ้ ใช่มันต้องรู้จักที่รักตัวเองก่อน
ใช่
และคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันดูเรียวมากขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นไอ้เคียงนะฮะเคียงเคียงนี่เขารับบทได้แบบเต็มที่มากพี่เคียงครับ
ครับ
เออเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับไกลตัวหรือใกล้ตัวหรือมันยังไงบ้างครับแต่คุณดู dark มากเลยนะครับ
ถ้าใกล้ตัวพี่โดนปล้นไปแล้ว
ครับครับผมในเรื่องนี้พี่บิ๊กคุณมันค่อนข้างเถื่อน
เออ
ยากไหมฮะ
ผมคิดว่า มันเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าบทบาทที่ได้รับคือก็เป็นโจรครับเป็นโจรแต่ว่าเป็นโจรกระจอกเป็นโจรที่เพิ่งเริ่มที่จะ
อืม
เป็นโจร
ยังไม่ได้ถูกบ่ม
ใช่อาจจะบ่มแล้วแต่บ่มด้วยความด้วยแนวทางของตัวเองมากกว่า
ครับ ในเรื่องนี้ character ค่อนข้างแบบ red มากมีอะไรที่แบบความ red อะไรใกล้กับตัวเราบ้างไหมฮะ
อืม จริงๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของยาเสพติดนะ
เออ
เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยมันถูกพูดถึงในเรื่องนี้ด้วย
ครับ
แล้วการที่ยาเสพติดเนี่ยมันใกล้กับผมไหมเนี่ยเพราะเพราะว่าผมอ่ะต้องบอกก่อนนะผมอยู่ในบ้านที่เอ่อ มีพื้นที่ที่อยู่ในความเจริญที่ไม่เจริญ
ครับ
เข้าใจใช่ไหมครับหมายความว่าผมเลยต้องใกล้ชิดกับยาเสพติดมีเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในร้านเกม
อืม ครับ
เคยผ่านสิ่งนี้มาก็เลยทำให้ผมได้รู้เรื่องราวพวกนี้ครับผม
เออ อืมบางทีเนี่ยเราเราไม่ได้แค่อยากจะหนีมันหรืออาจอยากจะออกห่างมันแต่สภาพแวดล้อมหรือว่าโดยรวมมันดึงให้เราเข้าไปอยู่ในจุดๆนั้นด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครได้ดู trailer แล้วผมบอกเลยว่า dialogue dialogue หนึ่งของในเคียงนี่มันทำให้เราได้รู้ character ของเต๋อเช่นกันนะครับโหคุณพูดออกมาได้แบบอินมากมึงจะอะไรกันนักหนาวะไอ้แค่กะหรี่เต๋อ พี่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 ช่วยช่วยช่วยพูดให้ผมฟังหน่อยครับผมผมเห็นภาพไอ้เต๋อเลยตอนนั้นน่ะว่าไอ้เต๋อมันจะอะไรกันนักหนาวะ
ตอนนั้นเหมือนซีนนั้นเหมือนผมเล็มหนวดอยู่
เออ
ใช่ไหม
แล้วพี่ก็พูดออกมาได้
โอเค
inner แบบเฮ้ยผมเห็นผมก็อยากจะเดินไปบอกแบงค์จะอะไรนักหนาวะ พี่พี่พูดให้ผมฟังสักรอบได้ไหม
เออ มันจะอะไรนักหนาวะกะหรี่
แล้วคุณไม่คิดจะตอบอะไรเขาเลยเหรอ
ผมก็กลับมาใช้คำพูดว่าเออว่ะ <coughs> ไม่คือในซีนเนี่ยมันจะเป็นซีนที่ไม่อยากจะพูดอะไรเดี๋ยวรอดูดีกว่า
เออเออเออ ไม่อยากพูดเลยไม่ spoil เลย
ไม่อยาก ใช่ครับ
เออ พี่รักครับ ผมขอถามเลยครับนี่ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วพี่รักกำกับด้วยทำไมถึงเลือกหยิบมุมมองความรักแบบโลกไม่สวยแล้วก็มุมมองที่สะท้อนสังคมไทยที่หลายๆคน ไม่เคยคิดที่จะหยิบมาเล่า
คือคือจริงๆผมว่ามันก็เป็นหนังแบบ entertainment ปกติเลยนะคือว่าแล้วว่า background เรื่องก็เป็นเรื่องโซเชียลเรื่องสังคม แต่ผมว่ามันมีหนังรักที่แบบพูดว่าความรักเป็นพลังของชีวิตทำให้เราแบบมีความสุขทำให้เราชีวิตเราไปข้างหน้าเนี่ยเยอะละแต่ว่า ผมว่าคนที่ไม่ถูกรักอะหรือว่าคนที่ไม่ถูกมองเห็นเนี่ยจริงๆก็จะมีพลังลบเหมือนกันเออพลังของการไม่ถูกรักซึ่งมันก็จะเป็น
เออ ครับ
drive อย่างหนึ่งทำให้ นี่ฮะตัวละครเนี่ยสามารถที่ไปอยู่ในจุดที่เขาอาจจะคาดไม่ถึงด้วยก็ได้
อืมจริงๆความรักมันเป็นพลังที่เราก็ต้องบอกว่ามันเป็นด้านมืดนะ แต่มันยังคงสวยงามนะแต่มันสามารถผลักให้เราไปในด้านที่ดีชิบหายหรือว่าไปในด้านที่เราคิดไม่ถึงเลยก็เป็นได้นะครับมันมันสามารถผลักเราไปได้เรื่องนี้ Red Life ผมต้องบอกเลยว่าบทเข้มข้นมาก เรียวมากอยากให้พี่รักเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนทำงานกับบทเนี่ยแล้วก็ คำพูด dialogue ของตัวละครที่มันกลั่นกรองออกมาเนี่ยมันยากง่ายยังไงครับ
คือในขั้นตอนแรกเราใช้เวลาในการ develop สิ่งที่เรียกว่าเป็น treatment ก่อนก่อนที่จะเป็นบท ซึ่งในขั้นตอน treatment นี่ใช้เวลาประมาณน่าจะเกือบเกือบสองปี เพราะว่าเราเราอยากหา angle หมุนหาว่าเอ๊ะ angle ไหนที่จะเล่าเรื่องใน subject การไม่ถูกรักเนี่ยออกมาได้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็พอ treatment เนี่ยมันเสร็จเนี่ยซึ่งเป็น treatment ที่ยาวประมาณ สามสิบ หน้า
ฮะ
เราก็ develop เป็นบท ซึ่งตอนเป็นบทมันจะง่ายแล้วมันก็แค่แตกเป็นซีนใส่ dialogue ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ความยากอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้คือด้วยความที่มันเป็นหนังสองเรื่อง
อืม
คือเรื่องของตีกับเรื่องของส้มจริงๆมันมันควรจะต้องยาวประมาณสักสามชั่วโมงจริงๆแล้ว
คือมันมีสองเส้นเรื่อง
ใช่มีสองเรื่องคราวนี้ความยากคือการที่เราจะ
อ่า
ย่อยมันยังไง ย่อมันยังไงให้มันยังคง
อืม
มีเนื้อหาแบบที่เราอยากเล่าอยู่
เออ
แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งไม่ควรจะเกินสักสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ฉะนั้นตอนตอนลง dialogue ต่างๆเนี่ยก็ต้องคิดว่า หนึ่ง dialogue ที่พูดออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะนำเสนอตัวละครทำให้เรื่องไปข้างหน้า
เข้าใจเออ ฮะ
อะไรแบบนี้ครับมันเป็นขั้นตอนที่ยากเหมือนกัน
แต่การลิงก์การลิงก์บทโดยการมีอาชีพ sex worker เข้ามาทั้งทั้งสองเส้นเรื่องผมว่ามันเป็นอะไรที่ real มากแล้วมันสมสมจริงมาก พยายามจะหนีความถูกกฎหมายผิดกฎหมายกันอยู่อย่างนี้แต่ว่าเราก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันยังคงมีอยู่จริงๆในประเทศไทยนะฮะอ่ะแต่อย่างที่บอกไปครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับไม่ได้มีเฉพาะนักแสดงหน้าใหม่ไฟแรงเราจะมีนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับฝีมือเก่าที่มารับเล่นในเรื่องนี้ด้วยน่าสนใจมากครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญครับพี่ปูนะครับกรองทองรัชตะวันนะครับรวมถึงครูนายครับมานพมีจำรัสครับขอเสียงปรบมือดังด้วยครับ ปูก่อนแล้วกันนะครับพี่ปูครับ ในเรื่องนี้ความเข้มข้นถ้าเกิดใครที่ดู trailer ไปแล้วจะเห็นเลยว่าโห ใน character ที่ได้รับ มันมีทั้งเรื่องของอาชีพ
ใช่
มันมีทั้งเรื่องของลูก
ใช่
มันมีเรื่องของความความเขาเรียกว่าอะไร ความที่ไม่เป็นการ ยอมรับของสังคมแต่ลูกก็ต้องใช้เงินตรงนี้เราก็พยายามจะแสดงความรักโดยการส่งเสียให้ดีที่สุดความยากของบทหนึ่งถึงสิบ ให้คะแนนความยากเท่าไหร่ครับพี่ปูครับ
เอาไปเก้าเลยค่ะ
เก้าเลยนะกับการกลับมารับบทบาทการแสดงในครั้งนี้
ใช่ค่ะรู้สึกว่าตั้งแต่ เล่นละครมากี่ปีกี่ปีเนี่ยเล่นหนังมากี่ปีกี่ปีเรื่องนี้ยากที่สุด
ฮะ ครับ
หินที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุด
อืม
ค่ะ มันมันพลิกบทไปเยอะมากจากจากที่เราเคยเล่นอยู่ประจำทุกวันทุกวันเล่นละครอะไรเงี้ยเป็นคุณแม่
เป็น เออ อืม
คุณนายอะไรเงี้ยค่ะพอมาเล่นบทนี้แล้วรู้สึกเราต้องแบบเอาตัวเราลงไปใต้ดินแล้วค่อยๆขุดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ เออ นะฮะเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเยอะ
เยอะมากค่ะก็มีการเวิร์กช็อปกับคณะครูบิวค่ะ
ครับ ครับ RedLife เรื่องนี้ยังคงเป็นแม่
ค่ะ
แต่แม่ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆเลย
อย่างสิ้นเชิงค่ะ
มันต่างยังไง
มันต่างเพราะว่าเป็นแม่ที่ เรา เก็บอะไรไว้หลายๆอย่างผิดหวังอะไรหลายๆอย่างแล้วก็พยายามที่จะ treat ลูกดีๆแต่ว่าก็ผิดหวังจากลูกอีกเนี้ยคือชีวิตมันทำไมมันโดนย่ำขนาดนี้แบบเอาให้จมดินลงไปอีกรอบนึงประมาณนั้น
เจ็บ เออเออ คือความรู้สึกที่
จริง
ที่ที่มันโดนมา bad bad มาเละๆมาจากจากสังคมจากหลายๆอย่างเราก็พยายามจะผลักลูกให้หนีออกจากกรอบนี้
ค่ะ ใช่
แต่โดนโดนลูกกลับมาอีกเจ็บอีก
ค่ะ ใช่
โอ้โห
น่าดูมากเรื่องนี้เพราะว่าพี่ปูก็ทำเต็มที่นะคะเท่าที่นักแสดงคนหนึ่งจะทำได้แล้วก็
ฮะ ครับ ครับ
ทีมงานก็ให้การ support ทุกคน support พี่นะคิดดูเรื่องนี้ต้องให้น้องๆลูกๆมา support เออ
ครับ เออ <laughs> นะฮะ
อืม
คุณนายครับโอ้โหถ้าเกิดใครได้ติดตามคุณนายก็จะเคยเห็นแล้วก็รู้จักคุณนายในเรื่องของละครเวทีอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดติดตามกันนะครับไม่ว่าจะเป็นภัทราวดีเธียเตอร์นะครับแต่ว่าการมาเล่นภาพยนตร์เนี่ยเรื่องนี้ทำไมคุณนายถึงรับเล่นครับ
ต้องบอกว่าสิ่งแรกเลยคือมวลของเนื้อเรื่อง
ครับ
นะครับผมแล้วก็และทั้งหมดของทีมงาน
อืม
แค่นั้นเลย
ครับ
ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะ challenge ตัวเองครับว่าคนที่ผมก็เคยดูนะครับคนที่เป็นละครเวทีแล้วก็มาอยู่ในจอที่มันมันโฟกัสเราใกล้มาก
ครับ เออเออ
เราจะทำงานกับมันยังไง
ครับ
เราจะปรับ ตัวให้มันไม่มีลุคไม่มีภาพของนักการละครเวทีเนี่ยเพราะอย่างนี้อย่างผมเนี่ยไปไหนก็จะดูเล่นใหญ่ตลอด
อ่ะให้ถึงบัตรพันห้าต้องเห็น
ใช่ครับ
ครับผม
แถวสุดท้ายต้องเห็นด้วย
แถวสุดท้ายต้องต้องส่งถึง
ใช่ครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่ามัน challenge ตัวผมเองมากๆที่เราจะโดนกำกับอย่างไร
เออ
ให้เราอยู่ในภาพยนตร์อย่างพอเหมาะพอเจาะ
อืม
และ feeling ที่เราจะได้รับตรงนั้นน่ะ
ฮะ
มันคืออะไรมันมันอึดอัดขนาดไหนเพราะจริงๆเวทีมันก็คือ
ฮะ
space ของเรา
ครับ
เราสามารถที่จะกำหนดทุกอย่างด้วยตัวเราเองได้แต่พอเราอยู่ในจอเล็กๆเราไม่รู้เลยว่าหลังจากเขา
อืม
edit แล้วเนี่ยตัดต่อแล้วเนี่ยบทบาทที่เราออกมาแต่ละซีนแต่ละซีนแต่ละซีนเนี่ย
เออ อืม
มันจะเอฟเฟกต์อะไรบ้างกับภาพยนตร์เพราะฉะนั้นเราเราต้องรอผู้กำกับอย่างเดียวว่า พี่นายครับขอเล็กนิดนึงเราก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะไปตัดต่ออย่างไรเราก็ต้องทำหน้าที่ของนักแสดงแบบอย่างเต็มที่จริง
อืม อืม ฮะ ครับรับบทเป็นลุงกั๊ก
ๆใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดจริงๆแล้วมันเป็นศิลปะทางการแสดงทั้งสองศาสตร์แต่ศาสตร์หนึ่งละครเวทีแน่นอนมันอาจจะต้องเล่นใหญ่เพื่อ
แล้วพอเราแต่แต่ต้องบอกว่าพี่นายนี่เป็น cast คนแรกที่ผมเลือกผ่านจากรูปที่ผมเห็น
โอ้แสดงว่า
ตอนนี้
character ภายนอกก็คือได้เลย
คือตอนที่ casting เปิดมาผมจิ้มว่านี่คือลุงกั๊กในเรื่องทันทีแต่แน่นอนก็ต้องมาเจอหน้ากันมา
ครับ
casting กันก็ก็มีการพูดคุยกันยาวครับครั้งแรกเราเจอกันนี่คุยกันมีห้าชั่วโมงแล้วพี่
อืม เออ
นานมากๆก็คือเราเราแชร์มุมมองว่าหนังเรื่องนี้ควรจะเป็นยังไงพี่นายมีเอ่อ background เรื่องการแสดงหรือความเชื่อเรื่องการแสดงแบบไหน
ฮะ
เราเราเราพยายามจะจูนกันนะครับแต่ก็รู้สึกว่า
ครับ
ผมผมคุยพี่นายแล้วก็หนึ่งก็คือ respect
เออ
ในในความสามารถพี่นายอยู่แล้ว
ครับ
เราได้เรียนรู้จากพี่นายเยอะมากด้วย แล้วก็แล้วก็การเวิร์กช็อปกับดิวก็เป็นอะไรที่ทำให้เราอะไรกันได้ได้ได้ดีขึ้นครับ
ครับ อืม ครับ อืมในบรรดานักแสดงทั้งหมด character ไหนเลือกง่ายสุด
ทั้งหมดนี่เหรอฮะ
ฮะ ผมขอถามหน่อย คนไหนที่เลือกง่ายที่สุด
จะบอกว่ายากทุกคน เพราะว่าเป็นคนเลือกมาก
เออ
งานนี้เรา cast อยู่ปีหนึ่งนะฮะ
แล้ว character ไหนที่เลือกยากสุดอ่ะที่แบบกว่าจะได้คนนี้มาที่เหมาะกับภาพยนตร์เรื่องนี้
เอาเป็นว่าคนที่มาท้ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือแบงค์
ทิติเหรอครับ
แบงค์ธิติครับมามาท้ายสุดเลย แล้วก็จริงๆแบงค์เป็นคนเดียวที่ไม่ได้ cast นะ ในทั้งหมดนี้เอ่อ
โอ้
แต่ที่แต่ที่พูดนี่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าแบงค์ เป็นดาราหรืออะไรไม่ไม่ใช่นะแต่ว่าเราเราไปนัดทานข้าวกัน แล้วก็พูดคุยกัน แล้ววันนั้นจริงๆจริงๆมันมัน suppose จะเป็นการนัดเจอกันครั้งแรกเนาะแต่ว่าวันนั้นก็คุยกันยาวมากแล้วก็ระหว่างการพูดคุยผมเห็นว่าแบงค์มีหลายๆอย่าง
ครับ มีบางอย่าง
มีบางอย่างเออแล้วก็เขา
เออ
เขาน่าสนใจมาก
มันตรง character
ใช่ ก็เลยจบลงด้วยการ จับมือกัน แล้วแบงค์
จับมือวันนั้น
จับมือวันนั้นเลยแล้วแบงค์ก็เข้ามาเล่นจับมือมาเล่น
จับมือว่าเล่น เออเออ
ใช้เวลาในการแบบว่าตัดสินใจคือผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เออเออแล้วได้บอกไหมว่าต้องลดน้ำหนักสิบโลต้องตัด skinhead ต้องต้องไปถ่ายไม่ได้บอก
ตอน ตอนนั้นยังยังแค่มีความเรื่องมา แล้วก็ character ของตัวละคร
คือคือเราก็ต้องหลอกล่อเขานิดนึง
เอาพี่รักแล้วเกิดมันไม่ยอมถ้ามันไม่ยอมลดน้ำหนักทำไงอ่ะถ้ามันไม่ยอมตัดผมอ่ะ
ยอมเพราะว่าวันนั้นที่ที่ซื้อแบงค์อีกอย่างก็คือแบงค์ก็บอกว่าเขาเล่นหนังแบบว่าต้องทุ่มเทมาก
อืม
ต้องเต็มที่อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า ทำได้อยู่แล้วแบงค์ก็โอเคครับ
โอ้ <laughs> นี่คือ
นี่คือการกดดัน
เออเออ
ก่อนเข้าไปชมภาพยนตร์จริงๆนะ
เฮ้ยคุณนี่คือหนังไทยเรื่องเดียวที่ได้เข้าไปนะในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่โตเกียวเพราะนั้นผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วเราไปเปิดตัวที่นั่นด้วยเพราะนั้นผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นคนกลุ่มแรกที่มีโอกาสได้ชมยังไงฝากในการบอกต่อด้วยแล้วกันนะครับเอาแหละแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูกันอย่างที่บอกนะฮะวันนี้ภาพยนตร์เราจะฉายหนึ่งทุ่มครึ่ง ตรงเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีบัตรเดี๋ยวจบตรงนี้ต้องรีบเข้าโรงแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมภายในโรงด้วยนะครับก่อนจะไป เดี๋ยวให้ทั้งพี่ปูพี่นายแล้วก็รวมไปถึงน้องๆนะครับในการฝากหน่อยละกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้อ่าเริ่มจากพี่ปูพี่นายก่อนเลยนะครับ
ก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ไปให้กำลังใจนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ได้ทุ่มเททำหนังเรื่องนี้ ให้มันมาเป็น Red Life ในวันนี้ค่ะ
ครับ
สำหรับผมเองผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสะท้อนแก่น แท้ของความเป็นมนุษย์จริงๆนะครับผมเราอยากทุกคนเข้าไปชมหลายๆคนได้เข้าไปชมว่ามันจะสะท้อนแก่นแท้ชีวิตของตัวทุกท่านเลยมันไม่ใช่มีเฉพาะในเรื่องเท่านั้นนะครับผมอย่าอย่าเพลิดเพลินจนลืมจนลืมกลุ่มคนเหล่านั้นนะครับที่โดนลืมและยังอยู่กลางใจประเทศของพวกเรา
ตรงเป้าน้องฝ้ายครับ เชิญครับ
ก็ฝากเรื่องนี้นะคะเป็นหนังที่สะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมนี้นะคะเชื่อว่าทุกคน พอดูแล้วเนี่ยต้องตกตะกอนอะไรบางอย่างกลับไปแน่นอนค่ะ
อืมนะพี่วิงครับ
ครับเออผมอยากให้เข้าไปดูหนังนะครับแล้วให้ดูเอ่อความรุนแรงนะครับในหนัง แล้วก็ อย่าเอามาทำในชีวิตจริงนะครับ เข้าใจไหมครับ
ครับครับ
นั่นคือสาเหตุที่มีหนัง
อันนี้ อันนี้ฝากหรือสั่งครับเออพี่ อันนี้
ฝาก
ฝากผ่านสื่อมวลชนหรือสั่งผ่านสื่อมวลชนครับ
ใช่ใช่ครับ ฝากฝากครับผม
เอาฝากนะครับว่าไปดูว่านี่มันตีแผ่ชีวิตจริงนะ
เราไปดูแล้วอย่าทำตามนั่นคือสาเหตุที่เรามีหนังไงครับถูกไหมครับ
เออ เออ เออเออโอ้โหเดี๋ยวผมทานเสลดให้ <laughs> จอแจมครับเชิญครับ
ค่ะคิดว่า โลกโลกใบนี้ของเราอาจจะหลาย ๆ ครั้งเราอาจจะลืมความรักไปว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
อืม
เรื่องอะไรนี้อาจจะให้ทุกคนได้เห็นความรักในอีกหลากหลายมิติว่าความรักมันสำคัญกับชีวิตใครบางคนมาก ๆ แล้วมันคงจะดีถ้าโลกนี้ได้มีความรักที่ดี
ครับอืมดีมากครับเชนนี่ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากเรื่อง RedLife ด้วยนะคะทีมงานทุกคนแล้วก็พวกเรานักแสดงทำกันเต็มที่มากค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับทิติครับตอนนี้กระแสหนังไทยกำลังมาแรงครับ
ครับ
คุณอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจแล้วอยากจะเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Red Life ครับ
ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่หนังไทยเรากำลังจะกลับมาเนาะเพราะว่า ตอนนี้แบบมีแต่หนังที่น่าดูทั้งนั้นเลยในในโรงภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ คิดว่าอยากจะขอฝากภาพยนตร์เรื่อง Red Life ไว้ให้ทุกคนเป็นตัวเลือกแล้วกัน ในการที่ คนจะได้เข้าไปเจออะไรใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันตอนนี้ เพราะว่า
ครับ
อยากดูมากๆ แล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Red Life ครับผม
ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้ดู trailer แล้วผมอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้มากปิดท้ายครับพี่รักครับอยากจะบอกอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติครับสำหรับในฐานะผู้กำกับเรื่องแรกของภาพยนตร์เรื่องแรกของค่ายด้วย
ครับ
ฮะ
ก็ผมว่าเราต่างใช้ชีวิตอยู่ในวงกลมของเราครับที่บ้านโรงเรียน มหาลัยร้านอาหารหรือว่าที่เที่ยวอะไรต่างๆแต่ว่าจริงๆผมว่าสังคมเรามีวงกลมอื่นๆอีกหลายวงกลมเลยหนังเรื่องนี้ก็นำเสนอวงกลมที่อยู่ใกล้ๆเราที่เราอาจจะไม่ได้เคยมองนะหรือว่ายังไม่เคยแบบ
ครับ
รู้จักเขาจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าวงกลมทุกวงกลมมันสัมพันธ์กันหมดเราอยู่ในสังคมเดียวกัน
ครับ
ก็เลยเลือกที่จะทำ subject นี้แต่ว่าเล่าผ่านความสนุกนะครับหนังรักนะก็คิดว่าทุกคนน่าจะเสพมันได้โดยง่ายแล้วก็ได้เข้าใจวงกลมข้างๆเราด้วยครับ
ครับ แล้ววันนี้คุณจะได้ดูอย่างแน่นอนครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Red Life ครับเรื่องรักโลกไม่สวยครับขอบพระคุณมากๆครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับ ลำดับต่อไปครับ